สวัสดีครับ
จุ้ย
สวัสดีค่ะเขากลัวเราหรือเปล่า
สวัสดีค่ะ
ไม่ไม่เอารถเก็บก่อนจุ้ย มาแล้ว
สวัสดีค่ะ
จุ้ย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคน
อ่า
สวัสดีครับ
จุ้ยฝนตกไหมครับที่บ้าน
อ๋อไม่ได้ตกอ่ะแต่ใกล้จะตกแล้วกำลังขับรถอยู่
เหรอแล้วเอารถเอารถเข้าบ้านยังอ่ะ
อ๋อ
ยังเอ้ยยังไม่เข้ายังไม่ถึงบ้านเลย
อ่ะวันนี้แสดงว่าไม่ได้ดูใช่ไหม
ไม่ได้ดู
แต่โทร
แต่เรา
แต่โทรแต่โทรตั้งแต่แรกเลย
เออนี่แหละคอนเซ็ปต์แฟนรายการเรา
รักมากรักมาก
คือไม่ได้ดูแต่จะโทรมาให้คะแนน
ไม่รู้แต่โทร
นี่มานี่มาวันทีโซ
แล้วถามเขาว่ารู้เรื่องไหมรู้เรื่องไหมจุ้ย
ไม่รู้เรื่อง
นั่นไง นี่แหละ นี่แหละ KnockOut
ดีตรงนี้ดี
แต่ประเด็นบอกไปแล้วใช่ไหมครับ
ใช่มีแฟนเยอะที่ดีใช่ไหม
อ่า
เฮ้ยไม่ใช่
ไม่เกี่ยวแค่มีแฟนพอ
แค่มีแฟนมีแฟน
อ๋อแค่มีแฟนใช่ไหม
มีแฟนสิดีกว่าขึ้นคานทอง
อ๋อมีแฟนที่ดี ใช่ถ้าคืนคานต้องให้พี่ไดเลย
โอ้ใช่พี่ไดตัวนี้ยังไม่มีแฟนเลย
แต่ว่าแต่ว่าวันนี้พี่ไดไม่อยู่
พี่ไหนไม่อยู่
ไหนไม่อยู่อ่ะ
พี่ไดไม่อยู่แสดงว่ามันไม่ได้ดูจริง
ตายตาย
แม่
Confirm confirm
พี่นี่นับถือใจเองมากๆ
พี่เราหนูให้เขาชนะไปเลย
ใครมาใครมา
โอ้โห อย่าถามว่าใครมาเลยถามว่าแกโทรมาทำไม
วันนี้
โทรมาสายแรกเลยนะ
จุ้ย
ไม่ได้โทร
วันนี้น้องๆ เอ เอฟ มามีวงวันทูทรี
วันทูทีโซ
ถูกต้องแล้วก็สามสาว LaSista
เจลลี่เบอรี่เอาไม่ใช่
โอ้โหเดี๋ยวก็ประกาศแทงตา
เอเอฟ เอ เอฟ
น้อง เอ เอฟ
อ๋อ เอ เอฟ ผมชอบดูผมชอบผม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 ติด เอ เอฟ มากเลยจริง
โอเคโอเค
โอเคเพราะตอนนี้จุ้ยมีแฟนไหมครับ
มีแฟนไหมตายแล้ว
เฮ้ย
ออกสื่อออกสื่อ
ตายตายตายแล้วนี่คือตกใจหรือว่าแฟนตายแล้ว
มีป่ะมีป่ะ
เฮ้ย ตายยากยากไม่ตายง่ายๆหรอก
อ๋อ
แฟนแฟนแฟนจุ้ยนี่ไม่ตายง่ายๆต้องดิ้นทุรนทุรายก่อนตาย
ทรมานอ่ะ
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นพี่จุ้ยต้องเลือกฝั่งเรา
เห็นไหม
เออ
คือไม่มีแฟนดีกว่า
จุ้ยคิดว่า มีแฟนหรือขึ้นคานดีกว่า
มีแฟนดิ
แต่เมื่อกี้บอกทรมานอยู่เลย
ไหนบอกทรมาน
ก็บอกว่าทรมานบอกตายยากแต่ว่าถ้าแฟนเห็นล่ะ
เออ
บอกว่าถ้าเกิดอยู่คนเดียวดีกว่า
ไม่แต่จริงๆแล้วอะเพราะแฟนเขาดูอยู่ไงเขาก็เลยต้องตอบแบบนี้
นี่ไงนี่ไง
เห็นไหมมันไม่เป็นอิสระ
เออประเด็น
ไม่ทันแล้วพี่
หรอก
ไม่ทันแล้ว
แฟนไม่ได้ดูหรอกแฟนตายไปแล้ว
ทรมานไปแล้ว
จุ้ยจุ้ยว่าอะไรนะ
แฟนไม่ได้ดูหรอกถ้าดูรายการนี้เสร็จแน่ๆ
อ๋อแล้วตกลงเลือกฝั่งมีแฟนใช่ไหม
มีแฟนฝั่งใครก็ไม่รู้
เออ
อ่า ไม่ต้องจุ้ยไม่ต้องรู้หรอกว่าฝั่งใคร
อยากรู้ว่าใคร
ขอให้จุ้ยเลือกแค่นั้นพอ
ไม่ใช่ประเด็น
พี่จุ้ยอยากจะรู้หน่อยไหมว่าว่าฝั่งใคร
อยากรู้ใคร อยากฝั่งฝั่งใครอะไม่รู้เหมือนกันอยากรู้
เพื่อจะเปลี่ยนใจ
ฝั่งของหนุ่มๆหนุ่มๆสามคน
อ๋อแล้วก็เลิกใครมาแทนคุณไหนเนี่ย อยากรู้อยากรู้
คุณแม่ผ่องศรีวรนุช
คุณ น้องเอมมี่น้องเอมมี่มรกต
อ๋อน้องเอ็มอ๋อคุณเอมี่มาบ่อยจำได้
เออเป็นไงแสดงว่าถ้าอยู่บ้านเนี่ยดูแน่ๆ
เปลี่ยนใจไหมแล้วทำให้ ทำให้เปลี่ยนใจไหมคะมีอยู่ฝั่งไม่มีดีกว่าเปลี่ยนใจไหมอ่ะ
อ๋อ ไม่ไม่เปลี่ยนใจอ่ะ แล้ว
แล้วทำไมแล้วทำไมวันนี้กลับบ้านดึกอ่ะ
แล้วจะถามพี่ทำไม
พี่ชาวไม่รู้หรอกวันนี้ผมโดนอะไรมาบ้าง
โอ้ย พ่อซุปเปอร์สตาร์ กี่งานครับพ่อ โดนอะไรมาบ้างลูก
ผมขับรถอย่างเดียวเลยครับวันนี้กำลังขับรถกลับบ้านที่บางแสนไปกกทมมา
เหรอ
งานทั้งวันเลยครับ
แล้วขับกี่ล้อ
ขับสี่ร้อย
โอเคเพราะฉะนั้นแล้วก็ขับรถต่อไปนะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ขับ อ่าขอบคุณ
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับข
ครับ
ะ
ขอบคุณครับ
อบคุณครับ โอ้ตาย
ในรายการเรา
มันต้องมันต้องอย่างเงี้ย
สายต่อไป
สายต่อไปชื่อ
เป่ายิงชุบ
ไปให้จบ
นี่คือชื่อเหรอ
เฮ้ยคุ้นๆอ่ะชื่อเนี่ย
ไปกันใหญ่แล้วนะวันเด็กเด็กไทยสมัยนี้ ชื่อเป่ายิงฉุบบ้าง
อ่า
มาน้ำลายคามปุยเมฆ โอ้ ตามไม่ทันแล้วเนี่ย
ตายตายตาย
สวัสดีครับ
ตาย
เป่ายิงฉุบ
เป่ายิงชุบ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ใครตั้งชื่อให้อะลูก
เป็นนามแฝงค่ะ
หรอ ทำไมเพื่อนถึงใช้เป่ายิงฉุบอ่ะ
ไม่เคยชนะใครเลยค่ะ
โอ้โห รวบรวมรวบรายการนี้รวบรวมความความที่สุดไว้จริงๆครับผมแต่ละท่านมานี่อีทอีทตั้งนาน
อะไรคือ อี ดี
จีปีปี
เออจี๊ดจี๊ด
ครับผมไปชบ
ค่ะ
ทำไรส่งหวยเหรอซุบซิบซุบซิบ
เปล่าค่ะ
มีแฟนยังลูก
โสดค่ะ
อ่า
โสด เราไม่เหงาเหรอ
ไม่เหงาค่ะ
อ่า
อ่าแสดงว่าแล้ววันนี้ดูป่ะครับ
ดูอยู่ค่ะ
โหดีใจมากเลย
โอ้ดีใจมากเลยขอบคุณมากค่ะ
โอเค
น้ำตาจะไหลอย่าเพิ่งไหล
เขายังดูอยู่
อย่าเพิ่งไหลอย่าเพิ่งไหลอยากให้เป่ายิงฉุบเลือกนะคะว่าอยากจะอยู่ฝั่งไหนคะฝั่งมีแฟนหรือไม่มีแฟนดีกว่าคะ
ไม่มีแฟนค่ะ
ทำไมอ่ะทำไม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 
เหตุผลคือ
เหตุผลคือเพราะว่าเป็นแฟนคลับ LaSista พอ
แม่ เกด
น่ารักอ่ะ
เกด
ครับ
เจสซี่ตัวลอยเลยนะเมื่อกี้
อ้าว
อ๋อ
เออกระโดดขึ้นมาตัวลอยลอย
เจ๊ล่ะ เจ๊ล่ะเฮ้ยที่ที่ที่เราอยู่ไหน
เพลงให้เขาหน่อยไหมเราเพลงให้เขาหน่อยไหม
ร้อง
กันนะ
อ่ะ
เพลงร้องเพลงให้แฟนคลับฟังหน่อย
ลองเพลงให้เขาหน่อยไหม
เพราะรัก
จึงทำให้ฉัน
โอ้โห
นี่คือไม่ฟังใครเลยจะร้องเพลงอย่างเดียว
อยากเธอ
เพราะรักที่เธอมีเธอ
ใช่ไหม
มาฉันคนเดียวเดียว
ก็ก็เพราะอย่างเงี้ยมันเลยต้องอยู่คนเดียวเนี่ย
เพราะ
ใช่
อยู่ไปเหอะเลยไม่เจอผู้ชายดีๆเพราะ
คือ
เฮ้ยเฮ้ย
เงี้ย
ใจเย็นกันสิ เจสซี่นี่ทุกครั้งเลย โมโหที่ไรขึ้นทุกที
ไปว่าน้อง
จริงๆแอนเป็นอย่างนี้
หน้าแดงเป็นกวนอูแล้ว
เอาไป
ใจเย็นใจเย็น
ตอนนี้สองฝ่ายคะแนนเท่ากันอยู่นะคะ ตอนนี้ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะ เบรกหน้าค่ะ อยากจะให้ทุกคนทางบ้านนะคะ โทรเข้ามาที่เบอร์
ศูนย์สองหกหนึ่งห้าเก้าศูนย์สี่ศูนย์
มาแสดงความคิดเห็นได้นะคะ
เหมือนเป็นโอเปอเรเตอร์ไงก็ไม่ทราบ เดี๋ยวกลับมาฟังข้อคัดค้านกันช่วงหน้าสนุกแน่ทีโทรมาเชียร์กันเยอะๆแล้วกันนะฮะ วันทูทีโซกับ LaSista วันนี้ใครจะชนะไปกับรายการ Knock
เอา
Out สักครู่ครับ
KnockOut